สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาชมเกมที่สวยงามมากเกมหนึ่ง ในประวัติศาสตร์หมากรุกสากลของเรานะครับ เกมนี้เป็นเกมที่เล่นโดยแชมป์โลกนะครับพูดผิดแชมป์โลกคนแรก ของ ประวัติศาสตร์หมากรุกนะครับ ชื่อว่า William Steinitz นะครับ เซียนคนนี้เป็นคนที่ มีชื่อเสียงโด่งดังมากในช่วงปี 1800 กลางๆนะครับถึงปลายๆ ซึ่งเกมนี้เขาก็ได้แข่งกับ คู่แข่งที่ชื่อบาเดลเบน ผมไม่ค่อยมีข้อมูลผู้เล่นคนนี้นะครับ แต่ยังไงก็ตามเรามาดูเกมกันครับ สีขาวเปิดด้วย E4 นะครับ เป็นสไตล์หน้าคิงเหมือนกันนะครับ ในช่วงยุคนั้นเนี่ยรูปหน้าคิงเป็นรูปที่นิยมมากนะครับ แล้วผู้เล่นเซียนหลายๆคนก็มีสไตล์การเล่นที่คล้ายๆกัน สีดำรับด้วย E5 ขาวขึ้นมา F3 ม้า C6 บิชอป C4 บิชอป C5 รูปมาตรฐานนะครับ เสร็จแล้วจังหวะนี้ขาวเล่น C3 เพื่อเตรียมปูเบี้ยขยายไปใน center ที่ D4 นะครับ สีดำก็ขึ้นมา F6 นะครับ รีบพัฒนาตัวหมาก เสร็จแล้ว Steinitz ก็เล่น D4 นะครับ ไม่รอช้า เปิดเบี้ย center โจมตีเบี้ยกับบิชอปพร้อมกันนะครับ ตรงนี้ดำก็ต้องกินเบี้ยขาว ขาวก็กินกลับ ฝ่ายดำเล่นบิชอป B4 เช็ค เพื่อเอาจังหวะนะครับ ขาวเล่นม้า C3 เสร็จแล้วสีดำเล่นแต้ม D5 นะครับ เพื่อโจมตีสวนตรงกลางกระดาน ในจังหวะนี้เพื่อนๆอาจจะเห็นว่าขาวดำสามารถกินเบี้ยที่ E4 ได้นะครับ ซึ่งจริงๆมันเป็นแต้มที่ดีที่สุดของรูปนี้นะครับ ลักษณะการเล่นที่เป็นไปได้ก็คือ ดำเอาม้ากิน E4 แต่แผนของขาวจะเป็นเข้าป้อมนะครับ ยอมทิ้งเบี้ยเพื่อแลกกับความเร็วในการขึ้นตัวหมาก แต่หลังจากบิชอปกิน C3 เบี้ยกิน C3 ดำเล่น D5 อันนี้เป็นท่อนแยกนะครับ รูปลักษณะนี้จะเป็นทางเลือกที่ดีกว่าในเกมนะครับ ในความคิดของผม ลืมบอกไปตรงนี้ดำเอาม้ากินเบี้ยไม่ได้นะครับ เพราะว่าโดนควีน E1 เช็คแล้วเขาเสียม้าฟรี กลับมาในเกมสีดำเดินแต้มเบี้ย D5 ก็เป็นแต้มที่เข้าใจได้ครับ เพราะว่าขาวมีเบี้ยคู่อยู่ตรงกลาง2ตัวดำก็จำเป็นต้อง ส่งเบี้ยขึ้นไปสู้สักตัวหนึ่งนะครับ ขาวกิน ดำก็เอาม้ากิน D5 นะครับ แล้วจังหวะนี้ ผู้เล่นหลายๆคนเห็นว่าม้าเรากำลังโดนโจมตีอยู่ ก็อาจจะเดินบิชอปขึ้นมาบังหรือ หาตัวอะไรมาผูกนะครับ แต่ว่า William Steinitz ไม่สนใจนะครับ เข้าป้อมหนีไปเลย แต้มนี้เป็นแต้มที่ควรศึกษาไว้นะครับ ก็คือเราไม่ได้ ยึดติดกับ จำนวนตัวมากนะครับ เพราะว่ามันมีอีกหลายส่วนที่เป็นองค์ประกอบของเกม เช่นความเร็วหรือว่าพื้นที่ นะครับ หรือว่าความปลอดภัยของคิง ทีนี้ในเกมสีดำเล่นบิชอป E6 เพราะว่าม้าเขาขาดอยู่นะครับ ตรงนี้น่าสนใจว่าดำไม่สามารถกินเบี้ยฟรีได้ เช่น ถ้าเอาม้ากิน C3 ขาวก็จะเอาเบี้ยกิน C3 แล้วถ้าบิชอปกิน C3 ขาวมีแต้มอย่างน้อยคือบิชอปกิน F7 เช็ค แล้วคิงกินแล้วควีน B3 เช็ค กินบิชอปคืนนะครับ แล้ว ดำไม่ได้เข้าป้อมนะครับ จริงๆ หลังจากบิชอปกิน C3 ขาวมีแต้มที่แรงกว่านั้นคือควีน B3 นะครับ ยอมทิ้งเรือแล้วก็ตามด้วยบิชอป A3 นะครับ แล้วก็เรือ E1 อาจจะเป็นแต้มที่แรงกว่า แต่อย่างไรก็ตาม อย่างน้อยๆ ขาวมีบิชอปกิน F7 แล้วควีน B3 ก็ทำให้ดำไม่กล้ากินเบี้ยฟรีแล้วนะครับ เรากลับมาในเกม สีดำเล่นบิชอป E6 เพื่อคุมม้าเรียบๆนะครับ แล้วดำก็เตรียมที่จะเข้าป้อม แล้วทีนี้ให้ลองสังเกตแต้มของขาวนะครับ ขาวเล่นบิชอป G5 พยายามขึ้นตัวหมากอย่างต่อเนื่อง ดำถอยบิชอปกลับไปรับที่ E7 เพราะมองเห็นว่าบิชอปไม่มีประโยชน์ตรงนี้แล้วนะครับ ไม่มีเวลามากินแล้ว เพราะควีนโดนโจมตีอยู่ ตรงนี้ถ้าดำเล่นเบี้ย F6 ก็จะไม่ดี เพราะว่า ตรงนี้ขาวจะไม่ถอยนะครับ ขาวจะเล่นเรือ E1 โจมตีบิชอปสวนที่ตำแหน่ง E6 นะครับ แล้วขาวได้ เป็นมือนำอย่างมาก เช่นถ้าดำเดิน King F7 ขาวเล่นเรือกิน E6 นะครับ แล้วก็ ถ้า King กิน E6 ก็เอาแบบ ม้ากินเข้าไปอีกอะไรอย่างเงี้ย ตำแหน่งลักษณะนี้ขาวได้เปรียบมากนะครับ ในเกมดำจึงถอย บิชอปกลับไปรับที่ E7 เล่นแบบเรียบๆ เสร็จแล้วขาวเล่นบิชอปกิน D5 นะครับ กินม้า ดำก็เอาบิชอปกินกลับ ขาวเล่นม้ากิน D5 ตรงนี้ดูเหมือนจะแลกหมดเลย ควีนกิน D5 บิชอปกิน E7 ม้ากิน E7 ซึ่ง พอแลกไปแลกมาก็ดูเหมือนว่าดำจะไม่เป็นไรนะครับ ซึ่งจริงๆ ถ้าดำเดินถูกเนี่ย ผมว่าดำก็โอเคนะครับ ไม่ได้เสียหายมาก แต่เรามาดูกันต่อว่าขาวจะกดดันตำแหน่งสีดำยังไง ตรงนี้ในเกมขาวเห็นว่าดำกำลังจะเข้าป้อมหนีนะครับ อาจจะเป็นฝั่งคิงหรือฝั่งควีนนะครับ ขาวจึงเล่นเรือ E1 พัฒนาเรือแล้วก็ กดม้านะครับ ไม่ให้ดำหนีไปได้ สีดำเล่นเบี้ย F6 เพื่อกันม้าเข้านะครับ หรือ เราก็เตรียมตัวที่จะเอาคิงขึ้นมาหลบที่ F2 เอ้ย F7 นะครับ พูดผิด ตรงนี้ถ้าดำเดินควีน สมมติถ้าดำเดินควีน D6 ขาวก็จะเล่นควีน E2 นะครับ เพื่อกันเราต้องกันไม่ให้เขาเข้าป้อมนะครับ ก็อาจจะเป็นทางเลือกที่เป็นอาจจะเป็น ทางเลือกที่เป็นไปได้นะครับ ในเกมดำเล่น F6 ขาวเล่น Queen E2 ขู่ที่จะเอา Queen กินม้า checkmate สีดำก็เลยต้องถอย Queen กลับไป D7 เสร็จแล้ว ขาวเล่น เรือมา C1 นะครับ จริงๆ จังหวะเมื่อกี้ลืมบอกไป ผมคิดว่า Queen D6 อาจจะเป็นแต้มที่ดีกว่านะครับ เพราะว่าตำแหน่ง Queen มันอย่างน้อยมัน active กว่าที่ D7 แต่ว่าโอเคในเกมดำเล่น Queen D7 ขาวเล่นเรือ C1 เสร็จแล้วจังหวะนี้สีดำเล่น C6 เพราะว่าดำกังวลว่าจะขาวจะ มีแต้มเรือกินเบี้ย C7 หรืออะไรสักอย่างนะครับ คือมันรู้สึกกดดันอยู่ก็เลยเดินขึ้นมา แล้ว ก็ได้คุมตา D5 ด้วยนะครับ แต่จริงๆ ตานี้เป็นตาที่ค่อนข้างช้านะครับ จริงๆดำควรขึ้น King F7 ขึ้นมาเลย นะครับ จะดีกว่า ในเกมดำเดิน C6 แล้วจังหวะนี้ ขาวเดินแต้มที่สวยมากนะครับ ขาวเดินแต้ม D5 นะครับ ทิ้งเบี้ยลอยเบี้ยให้ดำกินเลย เพราะว่า ถ้าสังเกตขาวทุกตัวพร้อมหมดแล้วครับ เหลือแค่ม้าตัวนี้ยังไปไหนไม่ได้นะครับ ขาวจึงขายเบี้ยไปเลยครับ ให้กินไปเลย เพื่อ ให้ม้ามีที่ยืนตรง D4 นะครับ แล้วม้าจะได้เข้าไปโจมตีตำแหน่งสีดำต่อได้ ดำเอาเบี้ยกิน D4 ครับ ขาวเล่นม้า D4 เมื่อกี้เบี้ยกิน D5 พูดผิดนะครับ ม้า D4 King F7 เสร็จแล้ว ขาวก็เดินม้า E6 เอาม้าเข้าไปในตำแหน่งของดำนะครับ แล้วตอนนี้ขู่ที่จะเดินเรือ C7 นะครับ โจมตีแถว 7 ทั้งหมดนะครับ ดำก็เลยเห็นแล้วว่าปล่อยให้เรือเข้ามาไม่ได้ ก็เลยเดินเรือ HC8 เพื่อเอามากันนะครับ เสร็จแล้วขาวเดิน G4 Queen G4 โจมตีไปเทียบที่เบี้ย G7 แล้วก็ขู่ที่จะเดินม้า G5 นะครับในบางจังหวะ เพื่อเปิดทางให้เพื่อเปิดโจมตีควีนดำที่ D7 นะครับ สีดำเล่นเบี้ย G6 เพื่อหนีนะครับ ไม่งั้นจะโดนกินที่ตำแหน่ง G7 เสร็จแล้วจังหวะนี้นะครับ ขาวก็ ทำอย่างต่อเนื่องครับ ขาวเดินม้า G5 เช็ค ซึ่ง บังคับให้คิงดำถอยกลับไปผูกควีนนะครับ เพราะว่าควีนของสีดำขาดอยู่ คิง E8 นะครับ เสร็จแล้ว จังหวะนี้เป็นจังหวะสำคัญของเกมนะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆหยุดวิดีโอแล้วลองทายดูว่าสีขาวเดินแต้มอะไรในเกมนะครับ โอเคครับ ถ้าหาเจอแล้วหรืออยากดูต่อนะครับ ก็เฉลยนะครับ สีขาวเดิน เรือกินม้า E7 เช็คนะครับ แต้มนี้เป็นแต้มที่สวยมากนะครับ ขาวลอยเรือให้สีดำกินแบบดื้อๆเลย เกิดอะไรขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนว่าดำมีดูแบบเบื้องต้นเหมือนดำมี2ทางเลือกคือเจ้าควีนหรือคิงกิน ถ้าเอาควีนกินขาวก็จะเล่นเรือ C8 เช็คนะครับ กำไรตัวหมากแล้วรูปนี้ชนะแน่นอน เพราะว่า กินแลกกันหมดแล้วตอนจบขาวกำไรม้าตัวหนึ่ง ถ้า เอาคิงกิน ขาวก็จะมี combo ชุดนะครับ เรือ E1 เช็ค แล้วคิงดำไม่สามารถหลบไปทางด้านขวาได้ เพราะว่าดำต้อง คิงต้องกันต้องคุ้ม queen อยู่นะครับ แล้วดำถ้าดำขึ้นมาเนี่ย ก็จะโดน queen B4 เช็ค แล้วถ้าคิง C6 ก็จะโดนเรือ C1 checkmate หรือถ้าดำเอาเรือมาบังที่ C5 นะครับ เขาก็จะเล่นเรือ E6 เช็ค แล้วก็ ชนะแน่นอนเพราะว่า ถ้าคิงหลบก็จะเสียเรือนะครับ ส่วนถ้า queen กิน ขาวก็เอาม้ากิน ดังนั้นใน อีกลายหนึ่งถ้า จังหวะนี้นะครับ หลังจากเรือ E1 เนี่ยดำเล่น King D8 เขาก็จะเล่น ม้า E6 เช็ค บังคับให้คิงดำกลับมาอยู่ ในตาเปิดนะครับ ตาเปิดเรือ แล้วก็ ขาวก็จะเล่นม้า C5 เช็ค แล้วกิน queen นะครับ ซึ่งลูกนี้ชนะแน่นอนเช่นกัน ดังนั้นในเกมนะครับดำก็เลยตัดสินใจเล่น King ไป F8 แล้วก็เหมือนเป็นการถามเขาว่าแล้วจะทำยังไงต่อ เพราะว่าตอนนี้เขา ดูเหมือนว่าเขาจะกิน queen ฟรีได้นะครับ แต่ เขากำลังติดปัญหา black rank อยู่นะครับ ไม่สามารถกินได้ เช่นถ้าเรือกิน E7 ดำจะเดิน เรือกิน C1 checkmate หรือถ้า queen กิน D7 ก็จะโดนแต้มเดิมนะครับ แล้วถ้าขาวเอาเรือกินเรือก่อนดำก็จะเอาเรือกินกลับ ก็ยังติดปัญหา checkmate อยู่ดี แต่ จังหวะนี้ ขาวเดินแต้มที่ ดีครับ ก็คือเรือ F7 เช็คนะครับ แล้วทีนี้ดำเอา queen กินไม่ได้เนาะเพราะว่า ขาวจะเอาเรือกินเช็คก่อนนะครับ ในเกมดำก็เลย เล่น King G8 นะครับ หลบเข้าบ้านไปเลย เสร็จแล้วจังหวะนี้ครับขาวเดินแต้มที่สุดยอดมากๆนะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆหยุดวิดีโออีกรอบหนึ่ง แล้วลองหาว่าในเกมขาวเดินแต้มอะไร โอเคเฉลยนะครับ ในเกมขาวเล่นแต้ม เรือ G7 เช็คนะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับ ถ้าเกิดคุณหาแต้มนี้เจอ นะครับ แต้มนี้เป็นแต้มที่สวยมาก ตรงนี้เกิดอะไรขึ้นครับ ตรงนี้คือถ้า ดำเอา queen กินเรือเนี่ย เขาจะเอาเรือกินเรือเช็คนะครับ แล้วก็ กำไรตัวหมากแน่นอน แล้วถ้า ถ้าเอา king กินนะครับ เขาจะเอา queen กิน queen พร้อมกับเช็คนะครับ จะสังเกตว่า ในสถานการณ์แบบนี้นะครับ เป็นสิ่งสำคัญมากที่เรา ต้องทำทุกอย่างพร้อมกับเช็ค เพราะว่า ทีเดินอะไรอย่างเงี้ยเป็นสิ่งสำคัญ ดำไม่มีเวลามากิน checkmate เพราะว่าเขาโดนเช็คอยู่ ก็ ขาวชนะนะครับ ในเกมดำก็เลย ตัดสินใจเดิน king หลบเข้าไปในมุมนะครับ คือไม่กินเรือ แล้วเขาก็เลยเดินเรือกิน H7 เช็คอีกนะครับ แล้วถึงจุดนี้ ดำก็ยอมแพ้ไปนะครับ เพราะว่า ดำเห็นแล้วว่า หลังจากนี้จะมี combo ชุดใหญ่นะครับ ซึ่งผมคิดว่าผู้เล่นเขาอ่านกันได้ลึกมากๆนะครับ เดี๋ยวลองมาดูต่ออีกหน่อยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเขาพยายามเล่นต่อ ตอนนี้คือดำยอมแพ้นะครับ แต่ว่าสมมติถ้า King G8 เนี่ย ขาวก็จะมีเรือ G7 เช็คเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งดูเหมือนเดินกลับมาที่เดิมแต่มันต่างกันละ เพราะว่า เบี้ยตรงนี้หายไปแล้วนะครับ ซึ่งพอดำเดินกลับเข้ามุม ขาวมี Queen H4 เช็ค บังคับให้ดำกินเรือนะครับ แล้วก็จะตามด้วย Queen H7 เช็ค เสร็จแล้วก็จะโดนไล่เช็คนะครับ บีบจน King เข้าไปอยู่ในแบบ ที่แคบๆตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดเดินขึ้นมา D6 ก็จะโดน Queen กิน D6 แล้วก็ Queen กิน F6 ก็แพ้อยู่ดี ถ้า King D8 ก็จะโดน Queen F8 เช็ค แล้วเหลือตาเดียวคือเอา Queen บังนะครับ แล้วก็จะโดนม้า F7 เช็ค King D7 เสร็จแล้วก็จะจบด้วย Queen D6 checkmate นะครับ ตายแบบกลางกระดานเลย นะครับ ดำก็เลยยอมแพ้ไปตั้งแต่ตาที่ 25 นะครับ หลังจากเรือกิน F7 นี่ก็เป็นที่มาของชื่อเรือลอยฟ้านะครับ ซึ่งเป็นชื่อที่ผมตั้งขึ้นมาเองนะครับ ก็ จบไปแล้วนะครับสำหรับเกมนี้ ซึ่งผมคิดว่าเป็นเกมที่สวยงามมากเกมหนึ่งนะครับ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบยังไงก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ไว้พบกันใหม่ สวัสดีครับ